โอ้ วันนี้นะครับ ตลาดสดอำเภอธาตุพนมรถแน่นเลยนะครับผม เป็นวันจับจ่ายซื้อของกันนะครับผม เพื่อจะทำบุญห่อข้าวประดับดินวันนี้นะครับ แต่ว่าระบบการบริหารจัดการ <laughs> ผิดไปนิดนึงนะครับ แต่บริการดีมากนะครับสำหรับรถเก็บขยะนะครับผม น่าสงสารมาก ทุกท่านแข็งขันขมักเขม้นนะครับ แต่ว่ามันมาพอดีกับช่วงเวลาคนใช้รถใช้ถนนนะครับ คนเดินเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็เก็บขยะช่วงเช้ามืดจะดีที่สุดนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ เป็นเวลาทำงานนะครับ ก็ต้องเป็นเวลา 8 โมงเป็นต้นไปนะครับ ส่วนเวลาเช้ายังไม่ใช่เวลาราชการอะไรเงี้ยนะครับผม อาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าเก็บเช้าได้นะครับ ก็เพิ่มเบี้ยเพิ่มรายได้พิเศษให้ <coughs> เจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะไปนะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ ท่านเหล่านั้นก็ได้รับโอกาสตอบแทนที่คุ้มค่ากันนะครับ อันนี้เป็นความเห็นนะครับ ดูครับ รถติดนานมากครับ 10 กว่านาที 20 นาทีนะครับ เนี่ย คนลากขยะก็ลาก เห็นใจทุกฝ่ายนะครับ แล้วรถมันขยับไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันงานบุญนะครับผม เนี่ย คนมาซื้อของกันเยอะมาก ปกติจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เทศกิจก็ไม่มีเลยครับ ไม่รู้ไปบริการที่ไหนนะครับ เทศกิจควรมาดูแลนะครับ มาให้ความสะดวก ดูเรื่องจราจรของตลาดนะครับ ฝากถึงด้วยนะครับ เทศบาลตำบลธาตุพนมครับ ถนนกว้างแค่ไหนก็แคบเหมือนเดิมครับ เนี่ย เห็นตลอดนะครับ ถ้ามาจัดมาดูแลนะครับ จะมาอ้างว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่มีระเบียบวินัย มันก็คนเยอะๆนะครับ อยู่กันกับคนหมู่มากเนี่ยนะครับ มันก็ย่อมมีปัญหาบ้าง แต่ถ้าเรามีเจ้าหน้าที่มีอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ดูแลความปลอดภัยให้กับการใช้รถใช้ถนนในตลาดช่องแคบอะไรอย่างนี้ มันก็จะทำให้การสัญจรสะดวกสบายนะครับ เป็นการบริการประชาชนนะครับผม เจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะก็น่าเห็นใจนะครับผม ถูกแรงกดดันจากรถต่างๆที่พยายามที่จะฝ่าไปตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นบางวันนะครับ วันเทศกาลวันสำคัญนะครับ แต่ถ้ารอบคอบแก้ไขนะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหาครับ ระบบการเมืองนะครับของเทศบาลนะครับ ฝากดูแลด้วยนะครับ เทศบาลตำบลธาตุพนมก็เป็นเสมือนอำเภอนะครับผมนะครับ ไม่ใช่ตำบลเล็กๆนะครับ เป็นตำบลของอำเภอนะครับผม อำเภอธาตุพนมคนก็มานี่หมดแหละครับ มาซื้อจับจ่ายซื้อขายนะครับ ผมแอดมินเองก็เป็นคนนอกนะครับ ก็มาตลอดเหมือนกันนะครับผม เก็บขยะกันไป นี่บรรยากาศวันนี้ <coughs> อยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลธาตุพนมนะครับ แล้วก็ทีมคณะบริหาร และก็เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ ทุกวันเลยจำเป็นมากนะครับ อยากจะให้มาดูเรื่องถนนตรงนี้นะครับ มันจะได้สะดวกปลอดภัยนะครับ ที่ตลาดลาวนะครับ ก็ไปโบกกันอยู่ตรงนั้น เก็บค่าจอดลงจอดรถนะครับ แต่ว่า <laughs> ตลาดสดไม่มาดูแลเลย <coughs> มาเป็นบางครั้ง <coughs> เป็นบางช่วง แต่ไม่เป็นประจำครับผม โอเคนะครับ ฝากดูแลด้วยนะครับผม จากประชาชนคนหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณท่านทางทีมงานเทศบาลด้วยนะครับ สวัสดีครับผม